ร้อยทั้งร้อยนะไม่รู้ว่าตัวเองตาย คือไม่รู้ว่าตัวเองเสียชีวิตแล้ว พอไม่รู้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ก็จะไป ทักทายคนอื่น ทักทายคนที่รู้จัก ไปเจรจาไปพูดคุยนะทักทาย แต่ไม่มีใครคุยด้วย เราลอง นึกถึงตัวเองสิ ว่าถ้าเราไปคุยกับใครในบ้านและไม่มีใครคุยกับเราเลยเราจะรู้สึกยังไงจ๊ะ รู้สึกยังไง จะรู้สึกดีใจ ดีใจหรือเปล่า โอ้ไม่มีใครคุยกับเราเลยดีใจจังเลย ดีใจไหมไม่ดีใจเนาะจะรู้สึก เอ๊ะ สงสัยก่อน พอสงสัยมากเข้าก็ชักรู้สึกเริ่ม ขุ่นเคืองเห็นไหม เริ่มขุ่นเคือง เริ่มขุ่นเคืองเริ่มมีความโกรธ เอ๊ะทำไมเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย ฉันไปพูดกับใครไม่มีใครคุยด้วยเลย เห็นฉันเป็นอะไร จริงๆแล้วคือไม่เห็น <laughs> เห็นฉันเป็นอะไรเนี่ยจริงๆแล้วไม่เห็นนะ <laughs> คุยด้วยทำเป็นไม่คุย เพราะคุณเคืองกันที่ใจก็หมองสิจ๊ะ ใจหมองแล้วใจหมอง